สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแอบส่องข่าวลือในเกม Genshin Impact ว่าระหว่าง patch 3.8 ถึง patch เมืองน้ำเนี่ย ตอนนี้มีข่าวลืออะไรหลุดกันมาบ้างแล้ว แต่ที่เติมถูกจริงแบบไม่ต้องลือเลยเนี่ยต้องที่ OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลาย พร้อมโปรโมชั่น Star Rail ที่ลดแรงกระจุยกระจาย บริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่าย บริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกม แถมปลอดภัย 100% อย่าลืมมาเติมเกมกับ OverTopup Up Up คำเตือน ข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลข่าวลือและยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องแบบ 100% อีกทั้งยังมีข้อมูล spoil เกี่ยวกับ quest และเนื้อเรื่อง หากใครไม่ชอบข้อมูลแนวนี้แนะนำให้ผ่านก่อน เราเตือนแล้วนะ มาเริ่มกันที่ patch 3.8 กันก่อนนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบ patch 3.8 เนี่ยจะเป็น patch สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะเดินทางเข้าเมืองน้ำกัน โดยใน patch 3.8 จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับแผนที่ใหม่ในธีมสวนสนุก และจะมี skin ใหม่ 2 skin คือ skin น้องคลีและเคยะ โดยข่าวที่ออกมาใหม่เขาบอกว่า skin น้องคลีเนี่ยจะเป็นระดับ 5 ดาว โดย skin ระดับ 5 ดาวก็จะเหมือนกับ skin ของดิลุกที่เคยออกมาแล้ว จะมีการเพิ่มเสียงพากย์ใหม่เข้ามา และอาจจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยก็เป็นได้ บอกเลยว่าใครอวยน้องคลีเนี่ยไม่ควรพลาดเลย เพราะ skin น่ารักแถมเป็นระดับ 5 ดาวอีกคุ้มค่ามากจริง ๆ และใน patch 3.8 ได้ข่าวมาว่าจะมีการแจกตัวละคร 4 ดาวด้วย แต่ยังไม่มีข้อมูลบอกว่าจะแจกตัวละครไหน ถึงเราจะไม่รู้ว่าจะแจกตัวละครไหน แต่ยังไงของฟรีแจกอะไรมาก็ได้ ใครๆก็ชอบกันใช่ไหมคะ และข่าวสุดท้ายของ patch 3.8 ก็คือจะมีอุปกรณ์ใหม่เข้ามา ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้กดและสามารถบอกได้ว่ารอบๆตัวของเราเก็บกล่องครบหรือยัง ก็เอาใจและอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนเลยที่กลัวว่าจะเก็บกล่องไม่ครบ เราคิดว่าเจ้าอุปกรณ์นี้มันดีมากๆ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถาวรไหมหรือใช้ได้แค่ในเกาะใหม่ และถ้าเราทำการสำรวจเกาะครบทั้งเกาะแล้วเนี่ยรวมๆแล้วเราจะได้ Primogem ทั้งหมด 2,800 Primogem กันเลย เพชรส่วนนี้เนี่ยเป็นแค่เพชรจากเกาะใหม่เท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมกิจกรรมย่อยอื่นๆอีก บอกเลยว่าเมืองน้ำเข้ามาเพื่อนๆมีเพชรกดตัวละครกันแน่ๆ ต่อไปมาต่อกันที่ patch 4.0 โดยแผนนี้เนี่ยจะเป็นการ rerun ของตัวละครหัวส้มที่ทุกคนคุ้นเคย นั่นก็คือบักสมชายนั่นเอง โดยเจ้าสมชายเนี่ยจะมีบทหลักในเมืองของฟรอนเทน และเขาไม่ได้มาคนเดียวแต่มากับฟาทูอีก 2 คน นั่นก็คือเจอเล็กชิโนและเจซานโดรเน่ โดยเจ้าชายของเราเนี่ยก็จะเป็นคนพาเจเจทั้งสองไปยังเมืองน้ำ เป็นไกด์พาทัวร์หรือว่าไปหาเรื่องกันแน่นะไอหยอกหยอกข้อมูลเพิ่มเติมของอเล็กชิโนเนี่ยก็คือเจเนี่ยจะมี Delusion ติดอยู่ที่ด้านหลัง ซึ่ง Delusion ก็คือเนตรมารที่พวกเหล่าผู้บริหารฟาทุยใช้กัน และข่าวที่น่าเศร้านั่นก็คือเจอเล็กชิโนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เล่นไม่ได้ เพราะเจแกเนี่ยจะไปตุยเย่ที่เมืองน้ำ บอกเลยว่าเสียดายดีไซน์ตัวละครนี้ มากๆเลย ยังไงข้อมูลนี้มันก็ยังเป็นแค่ leak อยู่นะคะ อาจจะมีพลิกผันในอนาคตก็ได้ เจ๊แกอาจจะไม่ได้ตุยจริง หรือตุยแล้วอาจจะฟื้นขึ้นมาก็ได้ นี่ก็คิดเข้าข้างตัวเองสุดๆเลยนะคะเนี่ย ส่วนซานโดเน่เนี่ยก็มีข้อมูลมาว่าจะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ ซึ่งซานโดเน่เนี่ยก็คล้ายๆกับน้องคาร่าใน Honkai Star Rail เลยที่มีหุ่นยักษ์ไปไหนมาไหนด้วย ส่วนพวกท่าทางการต่อสู้เนี่ยจะใช้หุ่นโจมตีแทนตัวเองไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราได้นะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น ก็จะได้ป้ายชื่อแล้วก็สติกเกอร์น่ารักน่ารักเอาไว้ใช้คอมเมนต์กันด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณเรนาริสำหรับการสมัครมูจิน่าเป่าตุงด้วยนะคะ วันนี้มูจิน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย